ระวางเบาๆลูกวางเบาๆของเล่นใหม่ กระต่ายเดินได้ เอาไปไหนอะ เอาไปไหนอะเอาไปไหน วางเบาๆภาวิน เอามาให้หม่าม้าดูให้หม่าม้าเห็นหม่าม้ามองไม่เห็น นั่น ต้องเอาไป ให้มันหลบอยู่นะมันก็ออกมาไม่ได้ดิลูก เอามานี่เอาวางไว้ตรงนี้เอาวางไว้ตรงนี้ ไปไหนอะไปไหนเอาไปเก็บไปไหนอะฮะ เอาให้กระต่ายเดินให้กระต่ายเดิน อ่ะเอาตั้งดิลูก จับกระต่ายยืนดีๆลูกให้กระต่ายยืนโอเคนั่นแหละนั่นแหละวางวางดีๆเบาๆเบาๆ เบาๆลูกเบาๆวางไว้เบาๆเออ อืมรักรักตอนได้มาวันแรกๆนี่กลัวมากอะ กลัวแบบหืมหลบ เปิดไม่ได้เลยอะกลัวมากตอนนี้หายละหายกลัวละภาวินกระต่ายตกโอ้พังเลย ตายแล้วทำไงดีกระต่ายตายแล้วนั่นน่ะ โอ้ยตายแล้วภาวินมีหมาหมาก็ตาย มีกระต่ายกระต่ายก็ตายหืม หืม เป็ดก็จะตายอีกตัวนึงอ่ะ ถ้าหนูวางข้างบนอ่ะเวลามันเดินอ่ะมันจะตกลงมาลูก ภาวิน ภาวินมาดู ฮะ ภาวินดูวินดูกระต่าย ไอ้ไอ้ไอ้กระต่ายตกไอ้กระต่ายตกแล้วกระต่ายตกแล้วตกแล้วตกแล้ว อ่ะอ่ะจะมาดูที่แม่ถ่ายกระต่ายทำไมอ่ะ ไปอยู่กับกระต่ายนู่นหืม โอ๊ย ภาวินน่ะจะมาให้ดูที่แม่ดูจอได้ไงเหรอ นะภาวินไปเล่นกับกระต่าย เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย <laughs> จะมาดูกระต่ายโอเคแค่นี้ครับสวัสดีครับ